ตอบคำถามครับทำไมเหรียญ OKB ร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สาม นาทีนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน สาม นาทีเช่นเดียวกัน
ที่ร่วงนะครับก็เพราะว่ามีตัวโทเค็นตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า ไอซ์ นะครับ Decentralized Future นะครับ ซึ่ง Twitter เขามีคนติดตามถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน follower ครับ แล้วเขาก็ได้รับข้อเสนอจาก OKX ให้ list เหรียญนี้ฟรีนะครับ โดยที่มีข้อแม้ว่าห้ามไป list ที่ Exchange อื่นครับ เขาได้พิมพ์นะครับว่าเขาได้ทำข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับกับ OKX นะครับว่าจะ list เหรียญ ไอซ์ นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ทำสัญญาไว้นะครับ เขาก็เลย hashtag OKX is a scam exchange นะครับ หลังจากนั้นเหรียญ OKB ของ OKX ก็เลยร่วงอย่างรุนแรงครับเขาให้บอก OKX ไอ ดี แล้ว country screenshot นะครับว่าไม่สามารถเทรดได้นะครับ แล้วก็ hashtag ไปยัง exchange ต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยข่าวนี้ครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ เวลาสามทุ่มยี่สิบแปดนาที แต่ว่าอันนี้เป็น last edit ครับ ตอนนั้นครับเวลาเมืองไทยเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ ตอนสามโมงห้าสิบห้านะครับ มันร่วงลงภายใน สาม นาทีนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นนี่รีบซื้อมีโอกาสได้กำไรนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม นาทีเลยนะครับ คนที่ long OKB ไว้คิดว่าเป็นไงครับ future พอร์ตแตกแน่นอนนะครับ แต่ว่าทาง OKX ก็ชดเชยให้ครับ เขาได้ประกาศใน CoinDesk เลยนะครับ ผู้ที่รับผลกระทบจากที่โทเค็นร่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเหตุการณ์ Flash Crash นะครับ เขาจะเคลมให้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ ตอนนี้ราคาเหรียญก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ ที่ราคา สี่สิบแปดจุดเก้าหก ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมแมดดิกสอนทิกเทรดครับ